โอ้ เราใช้ฟิลเตอร์นี้แล้วกันครับทุกคน โอ้ สวัสดีครับ 你好 สวัสดีครับทุกคน The accident I will help you guys. เอาผมขึ้นหรือเอาผมลงดีครับ ชินเจ้าชินเจ้า เปิดหมดเลยดีไหม มีได้ไหม I like me better when I'm with you มีได้ไหม น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเหรอครับ ตอนนี้หนักเท่าไหร่นะ ประมาณ 67 68 ครับผม นี่คือเอาจริงๆอยากจะไลฟ์เร็วมากเลยนะวันนี้ แต่ว่าเพิ่งเรียน acting เสร็จทุกคน วันนี้เรียนเลิกดึกมาก เลิก 2 ทุ่มอ่ะนี่ก็เลยรีบกลับบ้านมากินข้าวแล้วก็คุยกับทุกคนเลย ยาเต็มครับ กินช็อกโกแลต ฟันจะดำไหมเนี่ย Hi guys, I just finished my acting class at about 8 p.m. Thailand. Then I drive back home and have dinner and then start the streaming. ทุกคนเอาจริงๆ เรื่อง accident อะ ไม่ใช่ผมนะ อาจจะทำให้ทุกคนตกใจ ก็คือกำลังความจริงผมต้องเรียน acting ตอนบ่ายโมงครับ แล้วก็เลิกเรียน5 โมงเย็นครับผม แต่ทีนี้เนี่ยดันมีเพื่อนคนหนึ่งในคลาสตอนกำลังจะเริ่มเรียนเนี่ย เขาไปเข้าห้องน้ำ แล้วทีนี้เขาก็แบบ อยู่ๆก็ร้องโวยวายแล้วก็วิ่งออกมาข้างนอกอะไรเงี้ย ก็แบบตกใจปรากฏว่าเลือดอาบนิ้วเท้าครับ เนี่ยตกใจมากเลย สรุปว่าเหมือนมันไป อะไรอ่ะเหมือนไปเตะประตูอ่ะแล้วแบบไปตรงขอบประตูข้างล่างอ่ะมันไปงัดเล็บออกมาแล้วเล็บออกมาทั้งแผ่นเลยอ่ะ แล้วแบบเหลือแบบติ่งนิดนึงแล้วแบบง้างออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็เลือดก็ไหลทะลักเลยอ่ะ นี่ก็เลยแบบตอนนั้นเลยต้องแบบต้องพาเพื่อนไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเฝ้าที่โรงพยาบาล โห ตกใจมาก แล้วก็เลย ต้องเลื่อน เรียน ก็เฝ้าเพื่อนแบบ กี่โมงนะบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสองกว่าถึงจะเสร็จสรุปมันต้องแบบไปต้องฉีดยาชาแล้วก็ต้องเย็บ 2-3 เข็มจำไม่ผิดประมาณเนี้ย แล้วก็ต้องถอดเล็บด้วย แล้วแบบก็เลยจากได้เริ่มเรียนบ่ายโมงก็เลยเป็นบ่ายสามแทนแล้วทีนี้แบบ เหมือนวันนี้เราเรียนเรื่อง monologue แล้วมันก็เป็น monologue มันคือเป็นการแบบเหมือนการพูดคนเดียวเงี้ยเขาให้หาเพลงมาเอาเพลงมาแล้วก็พูดเป็น monologue เหมือนเอาแบบ เอาเนื้อเพลงอันนี้ยากมากเลยเพราะว่าเหมือนถ้าเพลงที่เรารู้จักอะไรพวกเนี้ย มันจะมีเป็นเมโลดี้ในหัวใช่ไหมแล้วพอเราเอามาพูดอ่ะมันก็จะมีติดเมโลดี้อะไร <laughs> ก็เลยแบบ แล้วทีนี้ผมแบบพอดีผมต้องไปร้องเพลงงานหนึ่ง ก็เลยแบบเนียนๆเอา ไอ้ตัวเนื้อเพลงเนี้ยมาเรียนเลยจะได้แบบมี inner ตอนร้อง <laughs> แล้วก็เลยแบบพอจำเนื้อร้องได้ อุ้ย ไม่ต้องตกใจนะทุกคน แต่เพื่อนผมก็โอเคแล้วแหละก็เรียนได้ปกติ นี่แหละคนส่งอิโมจิมาไม่มีใครเม้นมาหาผมเลย ยายน้องไปไหนหรอยายน้องเล่นเกมอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวถ้าน้องเข้ามาเดี๋ยวเราจะชวนมาไลฟ์ด้วยแต่ผมจะไลฟ์แค่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระต่อ ผมต้อง fitting ชุด เนี่ยไม่เห็นมีใครอยู่เลยวันนี้ไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้ตอนนี้ 36,000 แล้วอะ ไม่เป็นไรก็ดีแล้วขอบคุณนะครับผม แก้บน ยกด้อม ผมต้องแก้ไหมผมไม่ได้โดนนะผมแค่พาเพื่อนผมแค่หิ้วเพื่อนไปโรงพยาบาล Nervous all day. It's alright. It's my friend who got the nail split out of his feet and then I have to bring him to the hospital.
ถ่ายรูปกับสิงห์เป็นไงบ้าง สิงห์ถ่ายรูปสวยมากเลยทุกคน เก่งมากจริงๆ ก็นี่แบบพยายามหาวันให้สิงห์มาถ่ายผมอีก แต่ว่าเหมือนสิงห์ติดถ่าย มีคิวถ่ายเยอะมาก อาจจะอีกต้องสักพักเลย สิงห์เขาจะเป็นคนที่แบบ ตั้งใจอะ ไอ้บูมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เวลาคุยกันในกลุ่มเนี้ย ไอ้บูมเนี่ยจะเป็นแนวแบบ cheat day every day อะ แบบเอะอะชวนกินอะไรเงี้ย สิงห์ก็จะแบบพี่มิวต้องวิดพื้นวันละ100ทีนะ ถ้าวิดไม่ไหวก็ต้อง วิดพื้น20ที5เซตก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบส่งรูปมาเนี่ยพี่มิวรูปพี่มิวที่ถ่ายสระว่ายน้ำตอนต้นปีเนี่ยเอาหุ่นแบบนี้กลับคืนมาเลยนะอะไรเงี้ย ผมก็แบบ นั่นแหละตามนั้น เดี๋ยวจะพยายามวิดพื้นให้ วันนี้ก็วิดไปละ Take care พี่มิว thank you so much พ่อชอบแกล้งเพื่อน ไม่เห็นแกล้งเลยแกล้งไง เมื่อคืนน่ะ สิงห์เป็นคนพิมพ์มาเอง สิงห์บอกว่า ผมก็ถามแล้วว่า เนี่ยพี่เอารูปนี้ไปลงได้ไหม สิงห์ก็แบบ ผมว่ารูปนี้ผมก็น่ารักดีนะ มันก็เลยได้ งั้นเดี๋ยวเอาไปลง <laughs> ชินเจ้า ชินเจ้า นี่ฮาว พี่ take care thank you so much Where is Chopper? Chopper is sleeping. My mom take Chopper to go to sleep. Yes, I'm eating an ice cream. ออกมาให้ครับบอกว่ามิวกินไอติมแล้วเคี้ยวด้วย ไอรสนี้มันเป็นรสเบลเยียมช็อกโกแลตแล้วมันจะมีแบบ มีเกล็ดช็อกโกแลตอะทุกคน มันไม่สามารถกลืนลงไปได้ ต้องเคี้ยวๆก่อนอะ ผมก็กลัวติดฟัน พระจันทร์สวยจริงๆเหรอพี่มิว พระจันทร์สวยครับผม วันนี้ก็หน้าสดมากเลยนะทุกคน ถ้าสมๆก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผ่านการเรียน acting มา 5 ชั่วโมงครับผม ก่อนเรียน acting ก็ต้องส่งคลิปเต้นทุกวันนี้ทุกคน ผมก็ต้องส่งคลิปเต้นให้คุณครูผมครูไก่ ต้องส่งให้ทุกวัน แล้วครูไก่ก็จะแบบคอมเมนต์มาว่า เอ้ย ต้องปรับการเต้นยังไงบ้าง แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียนเต้นไง วันนี้ส่งไปก็ไม่มีคอมเมนต์ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะโดนหนักๆทีเดียว ต้องส่งทุกวันเลยตื่นมาแล้วก็แบบถ้าเรามีงานใช่ไหมแล้วก็ตื่นมาก่อนไปทำงานก็เต้นส่งคลิปให้เขาก่อน แล้วก่อนจะเต้นก็ต้องซ้อมก่อนนะเต้นเลยไม่ได้เดี๋ยวโดนดุ ต้องส่งคลิปวิดพื้นก็โชคดีไปสิ่งให้วิดพอดี ไม่ส่งคลิปวิดพื้นส่งคลิปซิทอัพ ทุกวัน แต่สนุกดีนะครับเรียนเต้น เวลากินไอติมไม่เคี้ยวหรอคะเนี่ยผมก็เคี้ยวนะ Excited for TharnType Season 2 Me too. I want to film it soon. Can you say English? English? No. น้องมิว in love with your smile. Thank you so much. I hope you like my smile. แต่ตอนไม่กล้ายิ้มเลย เดี๋ยวยิ้มแล้วเดี๋ยวช็อกโกแลตติดฟันนะ I think if I smile now, you will see the chocolate <laughs> on my teeth. Do you know that everyone wants to be Chopper? <laughs> Really? Why? I want to be Chopper too. He just wake up and eat and sleep and run in the garden and sleep and have lunch and sleep and have dinner and sleep. <laughs> สบายมากเลยชอปเปอร์จริงๆ คิดถึงมากเอ้ยพักสวัสดี พี่มิว can I be Chopper mom? Yes. Mahal kita. Stay safe sayang. You guys too, stay safe. Where is Pickup? Pickup is at his home. คิดถึงจังค่ะพี่มิวคิดถึงเหมือนกันทุกคนอยากให้แบบ ก็เหมือนช่วงนี้มันก็น่าจะเริ่มไปอีเวนต์ได้แล้วไหมอะแต่ก็ต้องรอดูก่อนเนอะ อยากเจอทุกคนแล้วครับ เดี๋ยวก็จะมีร้องเพลงเร็วๆนี้นะหวังว่าทุกคนจะชอบช่วงนี้ก็ซ้อมอยู่ ช่วงนี้แบบซ้อมหนักมากทั้งเต้นทั้งร้องเพลงเลย วันนี้ก็ดันเจอ เพื่อนเล็บฉีกอีก หลอนเลยครับ เลือดทะลักจริงๆทุกคน ตอนตกใจมากเลย Learn Thai for you, thank you so much. ทุกคนเดี๋ยวผมขอไปนี่ก่อนนะ ผมต้อง fitting ชุดอะเจอกันนะครับทุกคน I have to do a fitting now, so see you guys again soon. Bye bye. ฝันดีนะครับทุกคน Good night, everybody. I have to do some work now. Bye bye, see you.